สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอรีวิวเหรียญกษาปณ์ ชนิดราคา ห้า บาท เหรียญของปีพ.ศ.นี้ ติดอันดับการหายาก ซึ่ง มีอันดับอยู่ที่สี่ของเหรียญ ห้า บาท เหรียญพ.ศ.นี้จะเป็นแบบบาง พระเศียรใหญ่ ซึ่งในปัจจุบัน มีการซื้อขาย มีราคาเกินหน้าเหรียญไปมาก และเป็นที่ต้องการของนักสะสม เหรียญปีพ.ศ.นี้มีจำนวนการผลิต หกล้านกว่าเหรียญ ซึ่งในปัจจุบัน เหรียญของรัชกาลที่เก้าเริ่มจะเก็บ กลับคืนเข้ากองพระคลัง ยิ่งทำให้หาได้ยากขึ้น จึงเป็นเหรียญอีก ปีพ.ศ.หนึ่งที่น่าเก็บสะสม ซึ่งในอนาคต ราคา คงจะสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เหรียญดีมีอนาคต ก่อนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เปรียบเทียบเหรียญพระเศียรใหญ่และ พระเศียรเล็ก